สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อมกับ Pen House กันอีกแล้วนะคะ อ้อมมีบ้านหลังใหม่ย่านเลียบคลองสองค่ะ ก็เป็นถนนที่อยู่ใกล้ๆกับซาฟารีเวิลด์นะคะ เส้นนี้เป็นเส้นที่ขายดีมากๆ แล้วก็มีคนที่ต้องการในทำเลนี้มากๆเลย ซึ่งตรงนี้เป็นทาวน์เฮาส์หมู่บ้านวรางกูลค่ะ ตั้งอยู่ถนนเลียบคลองสองหกนะคะ ก็จะอยู่ตรงแยกพระพรหมตรงพระยาสุเรนที่จะออกไปรามอินทราร้อยเก้าหรือว่าจะออกไปทางคู้บอนได้นั่นเองนะคะ เราเข้ามาดูกันเลยบ้านหลังนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบหก ตารางวานะคะ มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำตกแต่งให้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นประตูเหล็กที่ค่อนข้างหนาเลยนะ ก็คือดัดแปลงจากของเดิมเนี่ย จะเข้าอยู่ในตัวบ้านตรงนี้ อ่า ก็เลยขยับออกมาข้างนอกเพื่อให้เราสามารถจอดรถกระบะข้างในได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้อ้อมปูกระเบื้องให้ใหม่เลยนะคะ แล้วก็ทำหลังคาโรงรถใหม่ด้วยกระเบื้องลอนคู่ พร้อมกับรางน้ำฝนด้านหน้านะคะ อ่ะ ซึ่งของเดิมเนี่ยหลังเนี้ยก็จะ มีเนื้อที่ก็คือเหมือนเขาต่อเติมมาด้านหน้าตรงนี้ทำให้เราจอดรถไม่ได้ อ้อมก็เลยทำการทุบออกแล้วก็ ขยับเข้ามาด้านหลังก็คือด้านหลังจะเป็นทรงเดิม ทรงเดิมของโครงการนะคะ ให้เราสามารถจอดรถได้ ก็อันนี้ก็เป็นกำแพงที่ก่อขึ้นมาใหม่ พร้อมกับทำบานประตูอลูมิเนียมให้ด้วยค่ะ โครงการนี้นะคะ ก็ในตัวบ้านเนี่ยฝ้าค่อนข้างจะสูง อันนี้ก็คือสูงมาก น่าจะประมาณ สองเมตรเจ็ดได้ค่ะ ก็ทำการเปลี่ยนฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบให้ แล้วก็ทำฝ้าหลุมตกแต่งสวยงามให้ แล้วก็ด้านล่างนี้เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ที่ปูให้ใหม่เลยนะคะ ก็ปูทั้งหลังเลยทั้งข้างล่างข้างบนค่ะ ถัดมาเรามาดูด้านหลังกันเลยค่ะ ครัวตรงนี้ใครที่กำลังรอเคาน์เตอร์ครัว เคาน์เตอร์ครัว เคาน์เตอร์บาร์อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ตกแต่งให้แล้วหลังนี้นะคะ ก็พร้อมด้วยประดับไฟให้แล้วเรียบร้อย ด้านหลังมาก็จะเป็นต่อเติมครัวให้นะคะ ทำเคาน์เตอร์ปูนใหม่ แล้วก็แถม เตาแก๊สกับเครื่องดูดควันให้ด้วยค่ะ ด้านหลังนี้ก็คือต้องอ้อมต้องการอยากจะได้แสงสว่างนิดนึงเนาะ ก็ ด้านหลังเนี่ยจะไม่ได้ติดกับบ้านข้างหลังมาก ก็เลยทำเป็นหน้าต่างเพื่อเพิ่มช่องแสงให้ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลด้วยเพราะด้านหลังมีเหล็กดัดให้แล้วค่ะ อ่ะ สังเกตดีๆในห้องครัวเนี่ย อ้อมปูกระเบื้องให้ถึงสุดฝ้าเพดานเลย <laughs> นี่เลย สุดฝ้าเพดานเลยค่ะ เราจัดเต็มกันอยู่แล้ว มา ต่อไปตรงนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ก็ ปูกระเบื้องพื้น แล้วก็ผนังให้ใหม่ ผนังก็คือปูไปยันสุดฝ้าเลยเห็นไหม แล้วก็สุขภัณฑ์นี้ก็เป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนด้านหลังนี้ก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบนตรงนี้ก็เป็นห้องเก็บของเล็กๆนะคะ ด้านในนี้เราสามารถเก็บของเล็กๆน้อยๆเพื่อความเป็นระเบียบของบ้านได้แล้วอ้อมก็ปูกระเบื้องเข้าไปข้างในให้แล้วด้วยค่ะ มาขึ้นมาดูด้านบนกันดีกว่า บันไดตรงนี้นะคะก็คือ ระหว่างทางเนี่ยอ้อมจะไม่ได้ก่อ ขึ้นมาหมดเนาะก็จะมีตัวของเดิมก็คือมีไม้ประดับตกแต่งให้ความสวยงามเรียบร้อยค่ะด้านบนจะมีสองห้องนอนนะคะเรามาดูห้องนอนด้านหน้ากันก่อนดีกว่าอ่าสังเกตดีๆนะก็คืออ้อมปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหลังเลยนะข้างบนก็จะเป็นกระเบื้องอันใหม่เนาะ อันนี้เป็นห้องด้านหน้าแล้วก็ มีระเบียงด้านข้างให้ด้วย มา เปิดดูก็คือเป็นระเบียง เล็กๆด้านหน้าอย่างนี้ค่ะอ่าแล้วก็กระเบื้องนี้ก็ปูใหม่เนาะตกแต่งระแนงอะไรให้สวยงามค่ะแล้วก็พิเศษอีกทีนึง อันเนี้ยบ้านหลังนี้ก็คือหลังคาจะค่อนข้างสูงเนาะอ้อมก็เลยทำฝ้าหลุมไปให้ก็คือเป็นสองชั้นไปเลยค่ะซึ่งสูงมาก โปร่งโล่งสบายก็คือพอยิ่งฝ้าสูงเนี่ยมันจะทำให้ความร้อนมัน ไม่ได้ร้อนมากนะคะห้องน้ำข้างบนนี้คือใหญ่มาก ให้ดูจากตรงนี้ได้เลยคือใหญ่จริงๆแล้วก็ปูกระเบื้องให้ใหม่หมดเลยนะคะทั้งพื้นทั้งผนังปูไปถึงสุดฝ้าเลยฝ้าก็เปลี่ยนเป็นฉาบเรียบให้หมดแล้วนะคะสุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดค่ะ มาดูด้านหลังกันต่อด้านหลังนี้ก็คือแบบไฮไลท์เลยนะ อันนี้เป็นห้องนอนด้านหลังใช่ไหมห้องที่สองและยังมีด้านหลังเป็นเทอเรสหลังบ้านค่ะ มาดูเลยนี่ เทอเรสหลังบ้านนะคะก็จะเป็นช่องลมที่ผ่านเข้ามาพอดีถ้าสมมติว่าวันไหนลมดีๆเนี่ยเรามานั่งเล่นด้านหลังบ้านได้เลยนะคือแบบอากาศดีมาก ปูกระเบื้องให้ใหม่ค่ะแล้วก็มีก๊อกน้ำเสริมไว้ให้ด้วยนะถ้าสมมติว่าใครอยากซักผ้าด้านบนก็ มีพื้นที่ให้ตากผ้าได้เลยแล้วก็อ้อมทำหลังคามุงออกไปให้ด้วยนะคะ นั่งเล่นได้เลยก็สำหรับใครที่อยากจะดูบ้านอยากเยี่ยมชมบ้านนี่ก็นัดอ้อมมาได้ที่เบอร์และไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ